สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาเล่น โว Vortex Destruction Physics Physics การทำลายล้างของ Vortex อันนะครับ จริงๆผมไม่รู้หรอกว่า Vortex มันคืออะไร ผมอาจจะอ่านผิดก็ได้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย แล้ววันนี้คลิปนี้คือคลิปอะไร คลิปนี้คือคลิป Vortex Destruction Physics มันคือคลิปที่ผมลอกมาจากเพื่อนนั่นเองนะครับคนอื่นอะผมไม่ลอกหรอกผมลอกแต่เพื่อนนะครับ คนอื่นลอกไงแต่เขาว่าหาว่า ผมแบบเป็นพวก พวกไม่ชอบ ทำแบบ ไม่มีความคิดสร้างสรรค์นะ แบบพี่เตยเอ้ยไม่ใช่ เออยิ่งมันมีเพลงไหม ผมน่าจะเปิดเสียงได้อยู่แต่อย่าเปิดมากนะไม่งั้นหูแตกแน่ โอ้นั่นไงเสียงระเบิดมาแล้ว ยินดี เอากันน้องเขาอย่างรวดเร็ว กราฟิกล่วงหน้าเอาเป็น ultra ไปเลย เอาเป็น ultra นะครับ พึบ มันจะ lag ไหมเนี่ย โอ้ ลืมไปมีเสียงด้วยโอ้ยเกือบไปแล้ว มันมี option ปิดเสียงนี่หว่า แล้วผมต้องเข้าใหม่แป๊บนะครับ ผมแล้วสักครู่ ครู่เดียวนะดิฉันก็ นานอยู่นะเนี่ย เปิดเสียงไปก่อน เกมคุณภาพแน่นอนครับ ฮึบ เอาตราเพลงเพลงในเกมปิดไปเลยโอเคเล่นปั๊บไป let's go โอเคไม่มีเพลงแล้วโคตรโชคดีแล้วครับจังหวะนี้ผมเป็นเพื่อนอื่นยิงปืนไรเฟิลกันอยู่เนี่ย กด E E ไม่มีอาวุธ และ ดาบลิงซอส ผมขอเป็น minigun หน่อย ปืนกลนี่ไง minigun อุ้ยจังหวะนี้โคตรแหลกอะครับ my god oh my god oh my god เราจะมาทดสอบ ความแข็งแรงของคอมผมกันนะครับว่ามันจะอยู่ได้ไหมเฮือเฮือโคตรแหลกจังหวะนี้นะครับโคตรแหลกเลยถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะแต่โคตรแหลกจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมมองอะไรไม่เห็นละ ผมคิดว่าเปลี่ยนอาวุธดีกว่านะครับ ต้องเอาเป็น เอ็ม อาร์ จี เลยนะครับ ใครเขาใช้ เอ็ม อาร์ จี กันเขาต้องใช้ ไอ้นี่ นี่เครื่องยิงระเบิด นี่ใครเขาใช้ เอ็ม อาร์ จี เขาใช้เครื่องยิงระเบิดกันครับนี่ แป้ม แป้มแป้ม โอ้โหโหโหทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก เออเหมือนผมกำลังจะหล่นไปเรื่อยๆอุ้ยแสงมีค่าดวงตาโอ้ my god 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 แป้มอุ้ยอุ้ยผมมองอะไรไม่เห็นเลยจังหวะนี้โคตรแหลก คือโอ้โหมีรูอยู่เต็ม จะมีใครลงมาไหมเนี่ยคงไม่มีใครหรอกผมคงจะทำต่อ What the hell โอ้โหระเบิดระเบิดตุ้มตาม ตุ้มตามผม เปลี่ยนอันดีกว่า เอาเป็น ระเบิดท่อ เอาเป็นระเบิดบาเล่แล้วกันและระเบิดสายลุงเนี่ยอะไรโอ ได้เวลาระเบิดลำแสงพิฆาตดวงตาแล้วครับ ป้าว โว้ ทำไมทำไม ป้าวอุ้ยอุ้ย ตกใจ ป้าวอุ้ย อานุภาพแรงมากครับ ผมต้องใช้ระเบิดบาเรล เอาไปเยอะๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โหโอ้โห เราจะใช้ระเบิดบาเรลต่อนะครับ โอ้ผมเพิ่งรู้มันเป็นหลุมเลยอะ ตรงนี้ ได้เวลาชนวนระเบิด ผมจะกดให้มันเต็มนั่นแหละ ถ้าเกมมัน crash ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่ามันคง crash แต่ถ้าผมยังปล่อยระเบิดซ้ำๆอยู่แบบเนี้ย เกม crash แน่ แต่เซิร์ฟไม่ล่มนะผมบอกเลยเซิร์ฟไม่ล่มแต่เกม crash เกมผมเนี่ย crash แน่ เออ อุ้ยตูม นี่ผมอยู่สวรรค์แล้วเนี่ย อ๋อโอเคอยู่ตรงโน้น ขอระเบิดหน่อย ขอระเบิดข้างบนหน่อย อืมอานุภาพแรงมาก นั่นแร่อะไรนั่นยิงยิงยิงแบบไม่สนลูกใครจังหวะนี้ ผมเป็น บาเรลต่อนะครับ พี่น้องผมเป็นพี่เต้เอ็กเซนไฟเยอร์กับบาเรลระเบิด ผมจะจุดชนวนระเบิด ที เอ็น ที นะครับใน Minecraft เอ้ยไม่ใช่นี่ Roblox นี่ว่ะ ผมจะจุดระเบิด ที เอ็น ที โอ้ยโอ้ยโอ้ยจังหวะนี้แหลกมากครับแหลกมาก มันคงไม่ crash หรอกใช่ไหมขอร้องอย่า crash อย่า crash นะเกมอย่า crash ขอร้องเลยผมกลับตีเลยโอ้นะอย่า crash แค่อย่า crash นะครับ พอไหมอีกนิดอีกนิด อีกนิดหน่อยโอเคแล้วทุกคนจะได้ รับรู้ถึง อภิมหา โคตรเจ๋ง โคตรตึงโคตรอันตรายของระเบิดพวกนี้แล้วพร้อมกันหรือยังครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับโอเคถ้าคุณพร้อมแล้วก็ไป ไปอุ้ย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  เอาเอาตก map เอาตก map อ้าว อุ้ยผมตก map อุ้ยอานุภาพแรงมากจนผมตก map เลยอะ จังหวะนี้ผมอยู่ไหนวะเนี่ย ผมตก map ครับจังหวะนี้ผมตก map ลองหาวิธีออกไปก่อน ว้าว อานุภาพโคตรแรง ต้องหาวิธีออกไปก่อนครับ อ๋อเขาเลือกแผนที่กันพอดีงั้นผมก็ออกไปเลยไปเม็กซิโกกันนะครับ แล้วก็ระเบิดต่อ ได้เวลาลงไปก้นบึกแล้ว ก็เอานี่ไปแล้วกัน ผมเป็น Excel จังหวะนี้ผมเป็น Excel เอาตกแมปเรียบร้อย โอ้ยถึงกับโหลดไม่ทันเลยครับเนี่ย โอ้ยอะไรวะโอ้ยโอ้ยเสียงยังกับระเบิดพี่เต้ เสียงเสียงยังกับใครมา บิดมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านอะ ครับ นี่คือโรบอกเซีย แฮมเบอร์เกอร์ โอเคตอนจังหวะนี้ผมเป็น Excel ได้เวลาเป็น Excel ต่อนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน แต่ต้องใช้ระเบิดปรมาณูแห่งรัสเซียนะครับ ขีปนาวุธของรัสเซียนะครับนี่ เอาวางไว้เยอะๆเลยนะครับเอาวางไว้ทั่ว map เลยก็ได้นะครับถ้าดีนะครับ โคตรแม่ อุ้ยถึง map ถึงกับโหลดไม่ทันนะครับจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาต่อครับเอาต่อเอาต่อจังหวะนี้ผมโคตรมันอะ น้องขึ้นไปก่อนแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตขึ้นนะครับผมขึ้นไม่ได้ ผมตูมตามแน่ถ้าผม ขึ้นไม่ได้อะผมตูมตามแน่ผมดูมแน่ ผมขึ้นได้ไหมนะ เออ ขึ้นไม่ได้ ทางนี้ได้ไหม คือผมดูมแน่ครับถ้าผมขึ้นไม่ได้ผมดูมแน่อัมดูม โอเคขึ้นได้ละ ก็วางระเบิดต่อนะครับ นี่วางระเบิด หม้อระเบิดนะครับ หม้อแปลงไฟฟ้านะครับนี่ หม้อแห่งระเบิด ผมจะชะผมจะสร้างเชโนบิลใน Roblox นะครับ เชโนบิล นี่นี่เชโนบิล เชโนบิลโคตรเจ๋งโคตรตึงโคตรอันตราย ปึ๊บ เนี่ย how to สร้างเชโนบิลในชีวิตจริง เอาไปเรื่อยๆครับเอาไปเรื่อยๆเลยเอาไปเรื่อยๆ นี่อย่าเพิ่งหยุดนะอย่าเพิ่งหยุด แล้วก็ต้องหลบนะผมบอกเลยต้องหลบนะไม่งั้นคุณดูมแน่ บอกเลยคุณต้องหลบนะไม่งั้นคุณดูม เพื่อนอย่ามาอย่าเพิ่งระเบิดนะเพื่อน เราขอวางระเบิดโชบิลก่อนนะเพื่อน เอบ เอบ ลงไป เพื่อนอย่าเพิ่งระเบิดนะเพื่อน โอ้ในระเบิดร้านคอนสติกแคไปแล้วว่ะเพื่อน เตรียมตัวลุ้นระทึกได้เลยครับคอมผมดับแน่นอน ผมไม่รู้ว่าจะคอมดับหรือเปล่าแต่คอมดับก็ขอโทษ ด้วยนะครับแต่ถ้าคอมระเบิดเนี่ย เนี่ยตายนะตายนะผมตายนะเออ พอยัง เออเอาอีกนิดแล้วกันมาตรงนี้อีกนิด โอเคพอละ ลุ้น ลุ้นระทึกได้เลยครับปั๊บลบลบลบครับลบลบจังหวะนี้ลบลบไปเร็ว โอ้เหลืออีกอัน ว้าว อุ้ยเพื่อนในหล่นน่ะในหล่นนะเพื่อน หลุมใหญ่มากเลยนะเพื่อน หลุมของเชโนบิลนะเพื่อนอันนี้เคยเป็นหลุมยักษ์ของเชโนบิลต้อง reset ก่อน ผมจะกลับไปนะ Back in the future แล้วก็ระเบิดบาเรลต่อ เราร่วมเราร่วมด้วยช่วยกันนะเพื่อนเรา เราร่วมกันระเบิดบาเรลนะเพื่อน ร่วมด้วยช่วยกันเอาระเบิดบาเรลออกมาเลยเพื่อน มันมันวางแผนจะฆ่าผมมะเนี่ย อุ้ยเพื่อนน่าจะฆ่าเราทั้งเป็นเลยนะเนี่ย เชอร์โนบิลกำลังจะหล่นลงมานะเพื่อนไม่ต้องห่วง อุ้ยมันจะยิงผมว่ะ โอ้ ช่วยด้วย โอ้เฮือ ยิงลงมาเลยเพื่อนยิงลงมายิงลงมา หืมหืมหืมโอ้ย Excel ของแท้ อืม อืมคอมผมระเบิดแน่นอน ดูคอมแป๊บนะ เริ่มอุ่นแล้วเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว รอก่อนนะเพื่อน ว้าว เอาเลยเพื่อนเอาเลย เอาเลยนะเพื่อนเอาเลย ระเบิดเชอร์โนบิลอันใหม่ ของแท้ แพ้วอุ้ยเพื่อน อุ้ยจังหวะนี้ผมไม่เห็นอะไรเลย อ๋อเพื่อนอยู่นู่นโอ้ยอะไรวะ อืม อืม เอาเพื่อนเอา ผมใช้ปืน เอ็ม แอล จี ยิงดีกว่า ยิงเพื่อนนะยิงเพื่อน ไป เป็นผมเป็น Excel ดีกว่า เดี๋ยวเราเป็น Excel แล้ว แล้วนั่นอะไรนั่น ไปเร็วไปเร็วไปไปไป ไปเร็วเพื่อน ได้เวลาเป็น Excel แล้ว ฮึบ ผม cave diving ตอนนี้ผม cave diving ได้เวลาระเบิดบาเรล ได้เวลาอัดระเบิดในท่อครับ จังหวะนี้ อ้าว พอดีเลย เอาผมออกก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะจบเร็วผมก็ไม่อยากจะจบนะแต่ ขี้เกียจเอ้ยไม่ใช่ no no ผมจะไม่พูดว่าขี้เกียจนะครับ เอองั้นงั้นผมมาเล่นอะไรดีอะเออผมไม่ได้คิดแผนสำรองนะผมไม่มี plan สำรอง นะผมไม่มี plan สำรองเลย I have no plan สำรอง I have no plan สำรอง เอิ่มเอาเป็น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  กินผีไหม กินผีไหมอันนี้ผมไม่รู้นะแล้วแต่ เอาคอมเมนต์กันได้นะครับเออ กินผีไหมผมก็ไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆมี Epic Face ด้วย แล้วก็แก้ไขเมื่อจนตีตูม ค่า อาร์ สามสิบสี่ ผมชอบค่า อาร์ สามสิบสี่ นะครับ แค่แค่คนสุดท้ายเรื่องเรื่องสุดท้ายโอ้ย เล่นอะไรดีวะผมไม่มีคอนเทนต์ ไม่มีคอนเทนต์ก็ ไอคลิป ใช่ผมตบมือเฉยๆแล้วก็ ตบมือข้างเดียวนะ